สวัสดีครับผม ตอนนี้มาอยู่กับมังกรครับ ผมอยู่ที่มหาลัยผมฮะ มีใครเข้ามาแล้วบ้าง ฝากกดหนึ่งทีนะฮะ ฝากกดอะไรมาก็ได้พิมพ์มาเลยครับว่า มีใครอยู่ในนี้บ้างเนาะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับผมอยู่กับมังกรนะฮะ อยู่กับหลง Hi, my name is หลง ตอนนี้อยู่ที่มหาลัยนะครับ ถ้าเรา at my friends and group my star in university ตอนนี้นะครับผมก็มาทำงานกับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมเพิ่งตัดโมเดลเสร็จ เพิ่งเสร็จไป ใครยังไม่ติดตามไปติดตาม IG มังกร มังกรX69 ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทะเลสาบมหาลัยผม ขุดไว้ขำๆตอนนั้นกะว่าจะเลี้ยงปลาหางนกยุงฮะ ผมบอกอาจารย์ว่าอาจารย์ครับ ผมอยากทำการทดลองเลี้ยงปลาหางนกยุงสักสองสามตัวอะไรเงี้ยเขาได้ได้เดี๋ยวอาจารย์ทำบ่อให้นะนี่ อันนี้คือบ่อเลี้ยงปลาหางนกยุงขำๆทุกคนคิดว่ามันเล็กไปไหมอะ ถ้ามันเล็กไปเดี๋ยวจะให้อาจารย์ขุดเพิ่มตรงนั้นมันยังไม่ได้ขุดนะฮะ เออ เพื่อนผมเริ่มงงแล้วตอนนี้ว่า เอ๊ะ มึงพูดอะไรของมึงนะมอส โอ้แดดร้อนมากเลย นะครับ อันนั้นจะเป็นรถ ส่งคนงานที่บ้านนะครับ ผมมาฝากจอดไว้ที่นี่เนาะ เป็นพวกรถ10กว่าคันขำๆ พ่อป๊าป๊าซื้อมาตอนที่ป๊าป๊า ยังขายกุ้ง ขายกุ้งอยู่ที่จันทบุรี โอเค จริงๆ ผมให้ดูแค่หลังมหาลัยก่อน at my university อะไรนะ มีคนดูกี่คนเนี่ยดูสิ อู้มีคนดู200เลยเหรอ เอาละครับ วันนี้เราจะพูดถึงกำหนดการพรุ่งนี้เรามีงานมาเจอกันนะครับ ที่ งาน Open House BU คืองานเปิดบ้านมหาลัยกรุงเทพนะครับ ผมก็มาเจอผมได้ที่พรุ่งนี้ มีเวลาประมาณสักบ่ายบ่ายบ่ายๆแล้วกันเดี๋ยวมาบอกเวลาอีกทีตอน IG นะใน IG นะครับผมแล้วก็ตอนเย็นอ่ะเรามีเมโลนะครับที่ MBK แล้วก็มี แพรวนะครับที่เซ็นทรัลนะครับผมมี 3 งานเลย ไว้เจอกันนะครับผมใครที่ว่างๆก็ไปแวะทักทายคุยกันได้นะครับ มามอกรุงเทพคุณก็อาจจะเห็นในอีก part หนึ่งของน้องมอสนะฮะเป็นมามอกรุงเทพไม่เป็นมอสแล้วกันเป็นมังกร เดี๋ยวมาเป็นมังกรเป็นเด็กสถาปัตย์ที่แฝงตัวมาในคราบเด็กนิเทศ โอเค อย่าลืมมานะครับ ตอนนี้ก็ถ้าใครอยู่มอกรุงเทพแล้วก็ แบบมาเดินทักทายได้นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่แถวแถวหลังมอกรุงเทพนี่แหละฮะ อุ้ยบอกชื่อมอไปแล้ว ตกใจหมดเลย นะครับ มีใครมาบ้างครับ บอกหน่อย ขออ่านในนิดนึงนะฮะ โอ้ oh my god Interfan hello my university hello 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 มีคนไทยอยู่ไหมฮะ มีใครฟังผมออกไหมครับผม มีคนไทยอยู่ไหมฮะ ไม่มีเลยเหรอ Hello Interfan นะครับ พูดอะไรต่อดีนะ พูดโม้จนหมดแล้วอะ มีคนไทยอยู่แหละ นิดนึง มีมาสักสองสามคน งั้นเดี๋ยวผมไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวอัปเดตอีกทีใน story นะครับผม ไว้เจอกันนะครับ Goodbye Goodbye แฟนๆ inter fan นะครับ บ๊ายบาย แฟนไทยนะครับผม บ๊ายบายฮะ